พี่โอ่งพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับ
ครับก็ ลักษณะคล้ายๆกันกับ เกมกับขอนแก่นที่เราได้3แต้มซึ่งครึ่งแรกเรา เรียกว่าเล่นเป็นพระเอกเลยแต่ว่า สกอร์มันยังด้วยความที่มันยังไม่ห่าง มันแค่ลูกเดียวแต่ครึ่งหลังก็ต้อง ชมเมืองทองด้วยวันนี้เขามาดีด้วยลักษณะการเล่นเป็นทีมการเล่นมีหลากหลายค่อนข้างหลากหลายซึ่งเราเองเราก็ยังผิดพลาดเองอยู่ ยังเล่นช็อตที่ยากเกินไปบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ เลือกช็อตที่มัน ควรจะ บางทีเขาเรียกอะไรอ่ะ พูดง่ายๆแล้วเก๋าหน่อยอะไรหน่อยเคี้ยวๆหน่อยอะไรบางทีมันไม่จำเป็นต้องเสี่ยง เพื่อจะเอา2เอา3นอกจากจังหวะมันชัวร์จริงๆเราเลือกเล่นได้ถ้ามันยากไป เซตบอลก่อนก็ได้อะไรเงี้ยซึ่งก็เตือนไปแล้วนะแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจยังมีความมั่นใจอันนี้มันพอมันเกิดความผิดพลาดโมเมนตัมมันก็ไปอยู่บอลไปอยู่ที่ทีมเขาตลอดซึ่งศักยภาพเมืองทองก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเขากดดันเราได้ตลอดอันนี้มันเป็นเรื่องอันตรายต้องไปคุย กันให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง นะสำหรับเรื่องรูปแบบการเล่น ว่านำแล้วควรจะเล่นแบบไหนเผื่อจะได้2ได้3อะไรเงี้ยมันมีโอกาสไม่ใช่ว่าคุณจะเซต เกมขึ้นไปเหมือนเดิมที่คุณเคยทำบางทีมันไม่ใช่เราอาจจะต้องตั้งรับบ้างในบางจังหวะแล้วใช้ ลูก transition จากรับเป็นรุกก็ได้ counter attack ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเรา ยังไม่นิ่งพออันนี้ก็ต้องไปแก้ไขกันนะครับแต่ก็เหนื่อยคล้ายๆคล้ายๆแมตช์ขอนแก่นเลยแต่นี่เป็นเมืองทองซึ่งมีความหลากหลายมากทำให้ นักเตะค่อนข้างจะใช้พลังงานเยอะในเล่นกันในการเล่นเกมรับแต่ก็ต้องชื่นชมนะก็ยังช่วยกัน ถึงเกมรุกมันจะหายไปแต่ว่า สิ่งที่มันได้มาก็ เห็นน้องๆช่วยกันเล่นเกมรับก็ถือว่า ระดับหนึ่ง ที่พอใจระดับหนึ่งแต่ว่ามันควรจะดีกว่านี้แค่นั้นเองครับ
พี่โอ่งเช็คอาการของอาการนรินทร์ยังครับเป็นไงบ้างครับ
เบื้องต้นเห็นว่า ดั้งจมูกแตกอะไรเงี้ยผมก็ไม่กล้าดูเสียวเหมือนกันเห็นลักษณะการที่เขาปะทะกันนะดูน่ากลัว ก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วตอนนี้ คงแจ้งความคืบหน้านะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องตั้มที่ hamstring นิดนึงลักษณะกล้ามเนื้อกระตุกนิดนึงก็ต้องเช็คอีกที
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ